เย้สวัสดีพวกเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยรวมกันนะครับ มาเล่น map Choo Choo กันอีกแล้วนะครับ เย้โอ้โห นี่ครับแกรนนี่คุกบอดี้ก็เราแฟนคลับนะครับ เข้ามาเล่นด้วยนะครับโอ้เดี๋ยวมีน้ำมะพร้าวด้วยเหรอโอ้อยากได้สุดๆนี่ครับ map Choo Choo นะครับอัปเดตใหม่นะครับ มีเจ้าโทมัสหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็มีชูชูเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินโอ้โหหลากหลายมากๆ แล้วก็ข้างบนนะครับ พร้อมกับชูชูรถถังดูสิ นี่โอ้โหแม้กระทั่งชูชูรถถังก็ยังมีนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวมาดูอันนี้ดีกว่า ชูชูลากหุ่นยนต์โอ้โห นี่ครับอัปเดตเยอะมากๆ ฝั่งนี้ก็มีนะครับชูชูอันนี้โทมัส <laughs> โอเค แล้วเราจะเลือกอะไรดีนะ เอาชูชูรถถังไหมชูชูรถถังกดได้ไหมเท่าไหร่อ่ะ100 Robux นี่ครับ100 Robux นะครับ สามารถแปลงร่างเป็นชูชูรถถังได้แต่ skin unlock นะครับนี่กลายเป็นชูชูรถถังแล้วว้าวชูชูประจันบานดูเป็นยังไงล่ะ ฟึบอ่ะขอกลับร่างเดิมก่อนแล้วนี่ล่ะเฮลิคอปเตอร์ขอลองก่อนฟุบเท่าไหร่75 Robux กดซื้อนะครับปึ๊บ buy ลองดูว่าเป็นยังไงดูนะฟืบดีโอ้โหจัดไปแล้วเดี๋ยวข้างนอกอะไรทะลุมาเนี่ยอ๋อนี่ครับมีตัวรถไฟด้วยนะครับโอ้กลับร่างก่อนโอเคตรงนี้ขอเก็บก่อนนะครับว้าวชูชูร่างเป็ดน้อย แล้วตรงนี้ล่ะชูชูอะไรฟืบชูชูอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ เจอเยอะมากๆเลยชูชูเจ้าหมานะครับ นี่มันหมาหรือตัวอะไรเนี่ย <laughs> ดูซิว่าเราหลงลืมอะไรแถวนี้หรือเปล่าโอ้รอบๆบ้านนี่มีเพียบเลยนะครับ ขอดูตรงนี้หน่อยสีขาวฟืบโอ้โหได้อีกนะครับ รอบๆบ้านอัปเดตเพียบเลยนะครับอ่ะขอเก็บตรงนี้ก่อนฟืบ unlock นะครับ ชูชูใส่หมวก ตรงนี้สีชมพู เก็บก่อนชูชูใส่โบนะครับ หรือว่าเป็นชูชูคิตตี้กันแน่เนี่ย ตรงฟาร์มนี้อัปเดตใหม่หรือเปล่า ชูชูเจ้าหมูโอ้โห ไหนเจ้าหมู ชูชูเจ้าหมูนะครับ <laughs> อ๋อดูหมูอุดอุดด้วยกลับร่าง เอากลับร่างแล้วมันกลับมาที่เดิมเลยเหรอ อ๋อไปโดน teleport แน่เลย โอเค ขอกลับไปที่เดิมก่อน ฉันมาแล้วตรงนี้ตรงฟาร์ม โอ้โห ชูชูปีศาจตรงนี้ล่ะ เก็บก่อน ชูชูมะเขือเทศ ไหน ฉันคือชูชูมะเขือเทศ สวัสดีทุกคน นี่จำฉันได้ไหมฉันคือต่อตอร์ปิโดอุ้ยตรงนี้ก็มีนะครับ กลับร่างก่อนเฟิบเก็บชูชูสีเขียว อุ้ยระวังโดนปูหนีบ ตรงนี้เก็บก่อนอาจึงเรียบร้อย ชูชูสีเขียว แล้วก็แถวแถวฟาร์มหมดหรือยัง โอ้มีเพียบเลยนะครับนึกว่ามาแจก อันนี้เก็บก่อน เอ้ยเดี๋ยวนี่มันชูชูอะไรอะชูชูยีราฟ ใช่หรือเปล่าเหมือนยีราฟมากเลยทุกคนชูชูยีราฟนะครับโอเคแล้วตรงนี้ล่ะปึ๊บเก็บแล้วเก็บให้หมดโอ้ในบ้านก็มีนะครับนี่ครับเข้ามาในหมู่บ้านอ่ะตรงนี้เก็บปุ๊บอ่ะเก็บให้หมดเลยนะครับทุกคนตรงนี้ไม่มีนะครับอ่ะขอดูตรงนี้หน่อยปึ๊บขอเปิดมาหน่อยนะครับตรงนี้ไม่มีนะครับอ่ะเก็บไว้ก่อนเผื่อต้องใช้นายเจอบ้างไหมอ่ะข้างบนดูเหมือนว่าจะมีนะเห็นแวบๆอยู่นี่ตรงนี้ไงใต้บ้านนี้นะครับมีอ๋อแต่เก็บไม่ได้นี่นางั้นไม่เป็นไรนะครับไปเก็บตรงอื่นแล้วกันตรงแถวๆนี้มีไหมเอ่ยเอ้ยเดี๋ยวเห็นสีม่วงตรงนี้ส่องสว่างฟืบเรียบร้อยได้มานะครับแล้วก็ใต้น้ำอันนี้ฟืบรีบเก็บแล้วก็ขึ้นจะเอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้แย่แล้วไปฝั่งนู้นฉันไม่ไหวแล้วแหละพักผ่อนอย่างสงบ อะไรเนี่ยโอ้โหไม่น่าโดนเลยไปต่อนะครับอันนี้ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับขอลองซื้อหน่อย100 Robux นะครับรถไฟแบบว่าชูชูแบบยาวเลยเดี๋ยวขอลองหน่อยแปลงร่างนี่โอ้โหดูแดดดี้ดูสิรถไฟแบบแนวยาวเลยตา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  ตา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 โอ้โหแก๊งรถไฟเอา ใครพากิ้งมาเนี่ยอุ้ยกระโดดเอาเราไปไหนเนี่ยโอ้กระโดดได้สูงมากเลยนะครับรถไฟตัวนี้ขอกลับล่าก่อนนะครับไม่ถนัดเอาซะเลยดูแก๊งรถไฟนะครับจะกินแกนี่แล้วกลับมาตรงนี้เมื่อกี้เห็นแวบๆแถวนี้นี่นาตรงนี้มีไหมไม่มีนะครับอ๋อนี่ไงเจอแล้วเก็บก่อนรถไฟสีชมพูนะครับดูเหมือนว่าตรงนี้เราจะได้เยอะแล้วโอ้ยตรงนี้ก็มีนี่เป็นยังไงล่ะรถไฟใส่แว่นนะครับอันนี้เก็บก่อนเอ้ยเดี๋ยวนี่มันรถไฟพี่ด็อกคิโอจมูกยาว <laughs> รถไฟพี่ด็อกคิโอก็มานะครับโอเคได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเข้าตรงนี้ยังไงอ่ะเอ้ยเก็บอันนี้ก่อนเปิบเรียบร้อยได้มาแล้วเนี่ยข้างล่างใช่ไหมโอ้ต้องดำน้ำไปเก็บเลยเหรอปึ๊บบุ้ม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 เราก็รีบขึ้นจะรีบขึ้นรีบขึ้นเรียบร้อย ว้าวนี่เราได้ลิกด้วยจากเรื่อง Rick and Morty นี่เป็นยังไงล่ะโอ้โหสุดเท่กลับร่างนะครับดูเหมือนว่าจะได้เยอะมากๆเลยแถวนี้นะครับอุ้ยตัวนี้นี่ฟืบคูบอดี้อุ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าฉันเป็นช้างโอ้โห ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าโอ้โหไปกันต่อนี่ครับเยอะมากๆนะครับข้างบนนี้ก็มีนะครับหลับตาก็หาเจอนะครับข้างล่างก็มีปึ๊บขอเก็บก่อนจึงเรียบร้อยนี่นายเจอมา ดูเดี๋ยวเราจะ teleport ไปถ้ำกันดีกว่าฟองโอ้ถ้ำเขาอัปเดตเหมือนกันนะเนี่ยว้าวได้มาแล้วโอ้เดี๋ยวนี่มันตัวอะไรอ่ะขอดูหน่อยสิเฟิบนี่ครับได้ตัวใหม่มาโอ้อย่าเพิ่งยิงสินายพรานโอ้โหนายนี่พานนะเนี่ยยิงไปยิงกลับไม่โกงนะครับนี่แหละนี่แหละนี่โอ้ไม่รอดแล้วนะครับโอ้แดงแล้วหนีแล้วเผ็ดดีกว่าโอ้โหข้างในมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นแวบๆตรงนี้เออนี่ไงอัปเดตด้วยเป็นยังไงล่ะตรงนี้ก็อัปเดตนะครับโอ้โห ตอนแรกในนี้เราเก็บไปแล้วแต่ว่าเขาเอามาใส่ใหม่นะครับเก็บไม้ไว้ก่อนเครื่องมือแล้วก็ลองไปวางซิเผื่อตรงนั้นมันมาใหม่วางตรงนี้นะครับโอเค วางปึ๊บอัปเดตใหม่หรือเปล่าดูซิอ้าวมีด้วยนี่ไงเจอแล้วเย้ มานะครับเราก็ไปต่อดีกว่าเยอะมากๆนะครับในถ้ำฟืบอ่ะนี่มีนะครับเก็บง่ายๆก่อนว้าวแล้วก็ข้างล่างดูเหมือนว่าจะหมดแล้วเหรอเอ๊ะอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้หาเลยเฮ้ยอันนี้เราได้ไหมไม่มีที่ขุดนี่นาต้องไปหาที่ขุดก่อนแต่ว่าตรงนี้เก็บยังไงเนี่ยอ๋อเก็บได้แล้วโอ้โหนึกว่าเก็บไม่ได้นะครับฟึบอ่ะนี่อัปเดตใหม่เรียบร้อยเป็นชูชูไม้นะครับในถ้ำคงจะหมดเพียงแค่นี้เย้ออกมาจากถ้ำแล้วตรงนี้มีเก็บก่อนสีชมพูเรียบร้อยเอ๊ะอย่าบอกนะว่าโอ้โห ชูชูร่างใหม่เป็นยังไงล่ะดีฟึบอ่ะกลับมาร่างเดิมก่อนตรงนี้ในคุกเรียบร้อยเปิดได้ไหมเปิดเข้าไปแต่มันไม่มีอะไรให้เก็บโอเคออกมาก่อนมีแสงอันเหลื่อมจ้าอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บเรียบร้อยได้มาแล้วแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็มีดีนี่ตรงนี้ไงเย้ ได้มานะครับตรงนี้ก็มีนี่ไงดูซิลุ้นกันว่าเป็นตัวอะไรอ๋อเป็นตัวสีเขียวล่องหนนะครับเก็บกุญแจแล้วก็เข้าไปในนี้กันดีกว่าดูซิว่าในนี้จะอัปเดตไหมหรือว่าเหมือนเดิมวูบมาแล้วดูเหมือนว่าจะเหมือนเดิมเลยนะครับข้างในเขาไม่น่าจะมีอันใหม่ไม่มีเลย โอ้นี่ไงมีโอ้นึกว่าจะไม่มีนะครับแต่มีอันเดียว <laughs> ว่าดีกว่าไม่มีเลยออกไปจากนี่ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวนะนี่มันรถไฟ Amanda นี่นาเหมือนเคยเจอแล้วนะรถไฟ Amanda อ่ะเก็บกันต่อเปิบตรงนี้ได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวนะเราเคยได้รถไฟ Amanda หรือเปล่าขอลองดูซิให้เพื่อนๆดูนะครับนี่เฮ้ยเราพิมพ์ได้แล้วเหรอ Amanda เหมือนไม่เคยนะเนี่ยไม่เจอเลยหรือว่าเขาใช้ชื่ออื่นอ๋อมี unlock แบบว่าใช้ Robux ด้วยเหรอเนี่ยนี่ครับเราสามารถปลดล็อกได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องหาเลยนะครับอยากได้ตัวอะไรก็คือกด <laughs> ใช้ Robux จ่ายเลย <laughs> โอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยหา Amanda ไม่เจอเลยทุกคนอันเนี้ย chainsaw มีแล้วนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆโอ้โหหายากเหมือนกันนะเนี่ยแล้วพิมพ์แล้วมันไม่เจอด้วยนะทุกคนอ๋อนี่ไงอยู่ที่ปรับปรุง17นะครับจะเจอ Amanda อ๋อเราเคยเก็บได้แล้วฉันคือรถไฟ Amanda อ๋อจอ <laughs> โอ้เหล่ารถไฟมากันใหญ่เลยโอเคกลับล่างก่อนนะครับกะจะเล่นให้ปลดล็อกอะไรบางอย่างนะเนี่ยให้หมดเลยเหรอ ฟึบโอเคได้มาแล้วนะครับ Amanda ก็ตามมาเปิดเข้ามาไม่เจอแล้วก็ข้างบนเหรอข้างบนขึ้นได้ไหมฟึบอันนี้เหมือนเคยขึ้นแล้วนะนี่ขึ้นมาฟึบมาดูที่สูงมีด้วยดีดูจากที่สูงจะได้เปรียบนะครับตรงนั้นมีตรงนั้นมีตรงข้างต้นไม้ ได้มาแล้ว ฟึบฟึบนี่ก็ได้มาแล้วนะครับไหนขอดูซิเมื่อกี้ได้ตัวอะไรอ่ะดูอันบนสุดเหรอขอเลื่อนไปบนสุดเลยแล้วกันอ่ะนี่เลื่อนมาบนสุดนะครับได้2ตัวนี้เหรอโอเค โอเคทุกคนใครอยากมาเล่นแบบนี้นะครับเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับตอนนี้เราเป็น รถไฟชูชูเป็นรถถังนะครับไม่ใช่รถไฟสิรถถังชูชูนะครับแล้วก็ Amanda นะครับแล้วก็บลูหลากหลายมากเลยนะครับโอ้โหดูอ่ะนี่อะไร skin ขึ้นมานะครับโหลดข้อมูล <laughs> อ่ะไปนะทุกคน รถถังประจันบาน จูยิง Amanda เลยนี่แหละ